สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พาพี่น้องมากินก้อยกุ้งสดนะครับ พี่น้องนี่ครับ แล้วก็น่องไก่ทอดครับ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆคนละกระสอบนะครับ พี่น้องผักก็มีต้นหอมผักชีแตงกวา
โทฟูด้วยนะคะ
ผักขาวผักกาดขาวนะครับ
นี่
พี่น้อง อันนี้เลี้ยงไปเปลี่ยนหลังคาใหม่มาครับ เป็นยังไงครับ หล่อไหมครับ มาแซ่บๆด้วยกันครับ พี่น้องก่อนกินเลี้ยงผักกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
มามาครับ พี่น้องกินด้วยกันครับ มาพี่น้องกิน
โท
กุ้งซาจำกันค่ะ กุ้งซาอย่างน้อยตรงไหน แล้วก็ ขาไก่โคนี่ค่ะเนาะ
นี่
กินกับข้าวเหนียวค่ะ มาครับพี่น้องกินด้วยกันครับแซ่บๆด้วยกันครับ
ขออนุญาตใช้มือนะคะ
อนุญาตใช้มือครับ
นี่ค่ะกุ้งสดๆ
อืม สุดยอดครับ
ตอนนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ พาพี่น้องมากิน ใกล้ๆต้นผักทองที่เราปลูกไว้นะ
นี่ครับ น้อง ผักผูกพักท้องไว้นี่ออกหลอกแล้วครับพี่น้อง ออกหลอกสองหลอกนะครับ
แต่ว่า
แต่ว่ามันไม่ไม่ใช่หลอกที่ออกลูกนะครับ มันเป็นหลอกแต่ว่าออกแล้วอีกทีนึงค่อยมีค่อยออกลูกเนาะ
ใช่ค่ะ แซ่บมากเลยนะคะ กุ้งสดๆ
ข้างบนเขาล่างหลายๆทีไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นข้าวครับพี่น้อง
จะออกหวานๆเนาะ เนื้อกุ้งเด้งๆเลยค่ะ
ไก่ทอดกรอบๆครับ ไก่ทอดยุโยจ้า อืม ต้นพักทองตอนแรกออกเยอะนะ
ไป
หอยกินครับ เหลือแค่ไม่กี่ต้นเลี้ยงก็เลยเอาไปเอาเหล็ก มากั้นไว้ไม่ให้หอยเข้าครับ
ไม่งั้นตอนนี้ไม่มีแล้วนะ
แม่ <laughs> ถ้าไม่ทำรั้วกันนี่ ตอนนี้ก็เหลือแต่กะละมังครับพี่น้อง
เหลือทาง
อืม เหลือแต่ถัง
กับข้าวก็คิดไม่ออกนะคะพี่น้อง <laughs> ทุกวันคิดอะไรออกก็ทำกิน เวลาหิวๆก็อร่อยหมดทุกอย่างเลยค่ะ อืมไก่ทอด ไก่ทอดกรอบๆเลยนะคะ น่องไก่ อ๋อถั่วฟู ซดน้ำเผ็ดๆเปรี้ยวๆเลยค่ะ
ยอดจริงๆครับ
ยุงก็เริ่มเยอะแล้ว นี่เลยค่ะ คำใหญ่ๆ
ฝนตกทุกวัน นี่ก็ยุงก็เยอะนะ น้ำขังครับพี่น้องบางที ยุงก็เยอะครับ เวลามืดนี่มานั่งแป๊บเดียว เหมือนเหมือนเราเป็นรังมันเลยครับพี่น้อง เหมือนเป็น
ล้างยุงเลย
อืมเหมือนรังยุงเลย
ถ้ายิ่งใส่ชุดลำนี่ อู้ <laughs> ยิ่งชอบมากเลย
อืม
นั่งแป๊บเดียวนี่
ไม่รู้เป็นไงนะมันเขาชอบชุดสม บางทีเป็นยุงยุง สีสีเทาๆนะตัวใหญ่ๆอะ เวลามาติดนี่
ไม่ยอมไปเนาะ
บางที ใช่ บางทีติดข้างหลังครับพี่น้องเวลาเข้าไป <laughs> ตามติดไปถึงในห้อง <laughs> เวลาเขามากินนี่ก็เจ็บเนาะ เจ็บคันอะไรยังไงไม่รู้ครับพี่น้อง
เริ่มมืดแล้ว
มานั่งกินข้างนอกก็ลมใจเย็นนิดนึงเนาะ แต่ว่ายุงเยอะ แต่ไม่เป็นไรหรอกเนาะครับพี่น้อง ทำบุญทำทาน <laughs> ที่บ้านแดงเขาจะเรียก ดูเนอร์ดูเลือดอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่ายุง เขาบอกว่าเขา เขาอยู่บนโลกนี้ได้แค่เจ็ดวันครับพี่น้อง ถ้าเราไม่ตีเขาเดี๋ยวเขาก็ตายเองค่ะ เห็นว่าอย่างนี้นะ <laughs> แต่เรื่องไม่รู้ น้องที่ถ้าเขากินเลือดแล้วเนาะ กินเลือดแล้วเยอะเขาก็ไปเขาก็ไปตายครับ
หมดแล้ว
อืมอืม
พอแล้ว เริ่มมืดแล้วนะคะ อืม อร่อยจริงๆค่ะ ฝนตก
มันมืดยุงก็เยอะนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆคร
ขอบคุณมากๆคั่ะ
บ เดี๋ยวค่อยไปกินต่อกันครับ